สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ครูกระบัวพามาเที่ยวคาเฟ่แห่งหนึ่งนะคะ ที่จังหวัดอยุธยานะคะ คาเฟ่แห่งนี้เป็นแนวตุรกีนะคะ ซึ่งปกติเราจะเห็นคาเฟ่เป็นแนวออกญี่ปุ่น หรือว่าเป็นแนวอื่นๆกันซะมากกว่านะคะ แต่คาเฟ่ที่นี่แปลกมากเลยเป็นออกเป็นแนวต่างประเทศคือประเทศตุรกีนะคะ ก็มีความที่น่ารักแล้วก็มีมนต์เสน่ห์น่าดึงดูดมากๆเลยนะคะ ภายนอกเนี่ยมองเข้ามาเนี่ยอาจจะเห็นเหมือนเป็นบ้านนะคะ บ้านที่เก่าๆเป็นคฤหาสน์เก่าๆแต่ว่าจริงๆแล้วข้างในเนี่ยมีอะไรให้ดูเยอะแยะมากมายเลย ที่นี่ชื่อว่าพระนครคาซ่านะคะ ซึ่งเป็นการรีโนเวทจากบ้านร้างหลังเก่าแล้วก็มาเป็นคาเฟ่ที่มีมนต์เสน่ห์ของตุรกีแห่งนี้นี่เองนะคะ ก็เริ่มจากทางเจ้าของร้านนะคะ ไปเที่ยวต่างประเทศก็คือประเทศตุรกี แล้วก็มีความชื่นชอบ แล้วก็สะสมของข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ กลับมาซื้อกลับมาด้วยทุกครั้งนะคะ แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งก็กลายเป็นคาเฟ่แห่งนี้ขึ้นมานะคะ เปิดมาได้ 6 ปีแล้วนะคะ ก็จะมีอาหารมีเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มีของที่ระลึกนะคะ แล้วมีมุมต่างๆ ให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีชั้นบนนี้ก็จะมีอะไรให้ดูอีกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราก็จะพาขึ้นไปชมนะคะ
นี่หยุดเฉพาะวันพุธใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะหยุดทุกวันพุธค่ะ
อื ม โอเคเปิดตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
อ่า9:30ค่ะปิด6:30ค่ะ
อืม
นี่นะคะนี่เป็นขนมนะคะที่นำเข้าจากประเทศตุรกีนะคะเนี่ยทุกชิ้นทุกอย่างเลย อยากลองว่ารสชาติอันไหนอร่อยเป็นยังไงก็ลองดูนะน่าทานมากเลยนะคะดูสิ
อืม Turkey Delight
เดี๋ยวรับไปเลยโอ้โห นี่ค่ะดู ได้แล้วขนม ตุรกีของเรา นี่ Turkish Delight กุหลาบกุหลาบ
ส่งจากตุรกีเลยใช่ไหม
ส่งตรง มาจากตุรกีเลยป่ะเราไปนั่งทานตรงโต๊ะของเราดีกว่า